สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเดินหน้าประเทศไทยวัยทีนค่ะ จากแผนพัฒนาประเทศให้ก้าวไปเป็น Thailand สี่จุดศูนย์ Thailand ที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน การให้ความสำคัญกับทุกๆ ส่วนนั้นเป็นเรื่องสำคัญค่ะ ซึ่งหัวใจของยุค สี่จุดศูนย์ นั้นคงเป็นนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อมาพัฒนาองค์กรให้ดียิ่งขึ้นค่ะ คงจะดีไม่น้อยเลยนะคะ ถ้านวัตกรรมใหม่ๆ ได้ถูกคิดค้นด้วยฝีมือคนไทยและนำไปใช้ได้จริงค่ะ เพื่อตอบสนองความต้องการของภาคอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง และสอดคล้องกับนโยบายภาครัฐ ที่ต้องการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ จึงเกิดเป็นโครงการ ทีซ่า Top Gun Rally สองพันสิบแปด การประชันทักษะทางด้านระบบสมองกลฝังตัว ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ สิบสอง ภายใต้หัวข้อ Smart National Park สี่จุดศูนย์ โดยมีนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั่วประเทศเข้าร่วมประชัน คิดค้น พัฒนาต้นแบบสมองกลฝังตัว เพื่อใช้งานในการแจ้งเตือนอัจฉริยะสำหรับพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ โดยมีโครงข่าย LoRaWAN โครงข่ายไร้สายที่ออกแบบเพื่อการเชื่อมต่ออุปกรณ์ ไอ โอ ที ช่วยสนับสนุนให้อุปกรณ์สมองกลในโครงการดังกล่าว เชื่อมโยงสื่อสารข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ค่ะถึงแม้โครงการนี้นะคะจะมีขึ้นเพื่อชิงชนะรางวัล แต่ว่าในมุมมองของเจนแล้วเนี่ยการแข่งขันนี้ก็มีขึ้นเพื่อกระตุ้นให้เยาวชนยุคใหม่อย่างเราได้กระตือรือร้นที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ควบคู่ไปกันกับมีใจรักและรับผิดชอบในสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ แล้วเราจะพัฒนาควบคู่ไปกับอนุรักษ์ได้อย่างไร วันนี้เดินหน้าประเทศไทยวัยทีนจะพาคุณไปพบกับคำตอบแล้วค่ะ ไปกันเลย ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ พร้อมกับเพื่อนๆจากทีม Hook Worms นะคะ จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยได้ไปเข้าร่วมโครงการ ทีซ่า Top Gun Rally สองพันสิบแปด กันมานะคะ แล้วก็ได้คว้ารางวัลชนะเลิศด้วยค่ะ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวขอให้เพื่อนๆแนะนำตัวเองกันหน่อยก็แล้วกันเนาะ
ครับ สวัสดีครับ ผมก็ชื่อเนครับพีรวัตรพิพัฒนกุลชัยครับ
ผมดีมนะครับ อิสรา นรานิยติสัยครับ
ผมพีทครับ พัชรพลจันทนะครับ
อ่าแล้วทั้งทีมนี้มีสามคนเหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ย
จริงๆมีห้าคนครับผมก็คือมีเพื่อนอีกสองคนครับชื่อเปาศิริเดชพนาธเนศกับเอี่ยวธนัชชาแสงเพชรครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่วันนี้เพื่อนๆไม่ได้มาด้วยเนาะมากันสามคนก็ได้ยินมาว่าได้ไปทำการแข่งขันกับโครงการทีซ่า Top Gun Rally สองพันสิบแปด มานะคะแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับผม
ขอให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยพูดถึงโครงการรายละเอียดกันนิดหน่อยละกันว่าได้ไปทำอะไรที่โครงการนี้กันบ้างแข่งอะไรกับใครกันยังไงบ้างคะ
ทีมของพวกเรานะครับได้มีโอกาสไปแข่งที่ TESA Top Gun Rally สองพันสิบแปด ก็เป็นครั้งที่ สิบสอง แล้วนะครับของโครงการนี้เป็นการแข่งที่จัดขึ้นโดยสมาคมสมองกลฝังตัวของประเทศไทยครับการแข่งเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแบบการแข่งในการลงมือปฏิบัติ
ค่ะ
implement อุปกรณ์
ค่ะ
ครับในการพัฒนาอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วก็เป็นการแข่งเก็บคะแนนแบบแรลลี่ไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะคือมีการสร้างตัวโปรเจกต์ขึ้นมาจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นโปรเจกต์
ค่ะแล้วก็มาพูดถึงโปรเจกต์ที่ได้เข้าร่วมแข่งขันกันดีกว่านะคะว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างเอ่ยที่ได้ทำกันไป
ครับสำหรับหัวข้อโปรเจกต์นะครับก็จะเป็น
ค่ะ
Smart National Park สี่จุดศูนย์ นะครับ
ค่ะแล้วมันหมายความว่าไงคะ Smart National Park สี่จุดศูนย์
ก็จะมีการนำเทคโนโลยีทางด้าน ไอ โอ ที แล้วก็ Data Analytics เข้ามาช่วยในการเฝ้าระวังสิ่งต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้ป่าหรือว่าช้างเดินมาเพื่อไม่ให้รถเข้าไปชน
ค่ะแล้วเทคโนโลยี ไอ โอ ที ที่พูดถึงเนี่ยได้ถูกนำมาใช้ยังไงบ้างในโปรเจกต์นี้อะคะ
ครับงั้นเดี๋ยวผมเกริ่นก่อนนะครับว่า
ได้
ทางโปรเจกต์เนี่ยครับจะมีสามส่วนนะครับคือ
ค่ะ
Hardware Programming Server Programming แล้วก็ Data Analytics ครับโดยที่แบ่งเพื่อนห้าคนไปตามกลุ่มต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับส่วนแรกครับ ไอ โอ ที ก็คือ Hardware Programming นั่นเอง
ค่ะ
ครับก็จะมีการใช้ตัวเซ็นเซอร์นะครับติดกับบอร์ดไว้อาจจะไปติดไว้กับต้นไม้อะไรเงี้ยครับโดยที่จะมีการสื่อสารผ่านเทคโนโลยี
ค่ะ ค่ะ
LoRa นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้พลังงานต่ำแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากเป็นพื้นที่ป่าใช่ไหมครับเปลี่ยนเปลี่ยนถ่านทีทีก็นานๆที
ค่ะ อืมคือไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนฐานกันบ่อยๆ
ใช่ครับแล้วก็เนื่องจากมีความกว้างของป่าด้วยก็จะมีการใช้ long range ซึ่ง LoRa เนี้ยได้ทั้ง long range แล้วก็ low energy เลยครับ
Long range นี่ก็หมายความว่าเป็นสามารถสื่อสารได้ในระยะทางที่ไกลใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
ในผืนป่าครับมีปัญหามากมายอย่างเช่นมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็ประสบอุบัติเหตุหรือว่าประสบอุบัติเหตุกับสัตว์ใหญ่อย่างเช่นช้างอย่างนี้ครับอาจจะเป็นมีการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าครับซึ่งอุปกรณ์โปรเจกต์ตัวนี้สามารถเข้ามาแก้ปัญหาหรือป้องกันได้ครับผมแล้วจะเป็นการแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาแก้ปัญหาได้ทันครับพื้นที่กว้างใหญ่ครับการจะใช้มนุษย์เพียงอย่างเดียวคงน่าจะไม่เพียงพอครับ
ค่ะแล้วก็ได้ยินว่าก่อนที่จะเข้าร่วมแข่งขันจริงๆเนี่ยจะมีการจัดอบรมกันก่อนใช่ไหมคะช่วยเล่าถึงบรรยากาศในการอบรมหน่อยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง
ในการแข่งนะครับก็ในแต่ละวันเนี่ยช่วงเช้าของในแต่ละวันก็จะแบ่ง ทีมพวกเราเนี่ยเข้าไปอบรม
ค่ะ
รับข้อมูลแล้วก็ ศึกษาเรียนรู้จากพี่ๆวิทยากรครับก่อนที่จะแข่งขันจริงก็มีการทดสอบอะไรกันนิดหน่อยครับแล้วก็หลังจากนั้นช่วงบ่ายถึงจะมาทำการแข่งขันครับ
ในส่วนของวันท้ายๆนะครับ ก็จะมีส่วนที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาครับ คือการ integration ตัวระบบด้วยนะครับ ก็คือจากการที่เรียนนะครับ เราจะมีสมาชิกห้า ห้าคนนะครับ
ค่ะ
ก็จะแบ่งเป็น สอง คน สอง คน หนึ่ง คน เป็น สาม ทีมนะครับ ก็จะมีฮาร์ดแวร์นะครับ hardware programming สอง คน Data Analytics สอง คน แล้วก็ Server Programming หนึ่ง คนครับ
ค่ะ
โดยที่จะมี task ต่างๆนะครับในแต่ละวัน แล้วก็จะมีการบ้านอย่างที่เพื่อนได้พูดไปนะครับ คือวันสุดท้ายนี่คือทุกส่วนจะมารวมกันเลยครับ
อืมคือแบบค่อยๆ สร้างทีละส่วนแบ่งกลุ่มกันไปสร้าง แล้วก็แต่ละวันก็ค่อยๆนำมารวมกันเรื่อยๆ สุดท้ายก็คือเอามารวมกันทั้งหมดในวันสุดท้ายอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะได้ระบบใหญ่ระบบหนึ่งเลยครับ เทคโนโลยีเนี่ยครับเป็นการกินพลังงานต่ำซึ่งอยู่ได้นานนานๆทีไปเปลี่ยนแบตนะครับ ก็สามารถระวังภัยต่างๆได้ เช่นไฟไหม้ป่านะครับหนึ่ง สองก็อาจจะเป็นช้างนะครับดำรงชีวิตอยู่เดินไปเดินมาแถวๆถนนเนี่ยครับก็จะได้แจ้งเตือนรถที่สัญจรไปมาได้นะครับ แล้วก็สามก็จะเป็นการลักลอบตัดไม้เนี่ยครับ ซึ่งถ้าเราเอาอุปกรณ์ไปติดไว้ที่ต้นไม้ แล้วมีการสั่นสะเทือนหรือว่ามีการเปลี่ยนแกนแบบต้นไม้นอนลงอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถตรวจจับได้นะครับ
อ่ะแล้วอยู่ตั้งห้าวันเนี่ยมีประสบการณ์อะไรสนุกสนุกบ้างไหมคะในค่าย
อ๋อ ก็ก็มีมีเยอะครับ ก็
ค่ะ
ก็เป็นปั่นงานข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปั่นงานข้ามคืน
ครับก็ระหว่างปั่นก็จะมีพวกกวางลิงอะไรเดินมาก็มีเหมือนกันครับ
คือปั่นงานกันกลางป่าอย่างนี้เลยเหรอคะ
ก็เขาจะมีสองส่วนเขาจะมีคนที่อยู่ในห้อง
อ๋อ
กับคนที่อยู่นอกห้องแล้วโต๊ะมันไม่พอ
แต่เราเป็นพวกที่อยู่นอกห้องเนาะ
เราเราได้อยู่ในห้อง
อ๋อเหรอ ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นมีอะไรอีกคะ มีอะไรแบบสนุกสนุกไหม
ก็ก็รู้จักเพื่อนใหม่ก็สนุกอยู่ครับ ก็คุยกันเฮฮากันอยู่ครับตอนระหว่างช่วงปั่นงานครับ
ค่ะ
เขาก็เดินห่มผ้าห่มอะไรกันมาอย่างเงี้ยครับ
ห่มผ้าห่ม
ใช่ครับตอนแข่งมันช่วงมกรามันหนาวมากเลยครับ
โอ้โห
ลมตอนคืนหนาว
บางบางทีมก็จะมียกพนมมือไหว้คอมอะไรอย่างงี้ก็
พนมมือไหว้คอม เพื่อให้แบบสำเร็จอะไรเงี้ยเหรอคะ
ครับอาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อ๋อค่ะ
ก็สนุกดีครับ แล้วเขาก็พามาเดินชมป่าด้วยวันหนึ่งครับเขาแยกเป็นกลุ่มๆ แล้วก็แบ่งกันไปเดินนะครับผมส่วนมากเขาจะให้โจทย์มาโดยที่แบบเราเราไม่รู้วิธีทำเราต้องไป search หาเพิ่มในอินเทอร์เน็ตเองครับผมแล้วก็ต้องลองผิดลองถูกระดับหนึ่งถึงจะทำได้เขาให้เวลามาค่อนข้างน้อยครับส่วนมากเขาจะเป็นโจทย์ที่ต้องใช้เหมือนความเร็วในการทำนิดนึงครับ แล้วก็ต้องมีการค้นหาข้อมูลอินเทอร์เน็ต แล้วก็มาประยุกต์ใช้กับที่เราเรียนมาตอนเช้าอะไรประมาณนี้ครับ ดีใจครับผมที่ได้รางวัลครับ แล้วก็ได้เงินด้วยครับผม
ได้เงินด้วย
ครับก็
น่าจะดีใจตรงนี้
ก็ก็ส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าที่ดีใจมากสุดก็ได้มาชมธรรมชาติ
ค่ะ
ได้ชมบรรยากาศเขาใหญ่นะครับ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ แล้วก็พี่ๆอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับผม
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่มีค่ามากครับผม
แล้วอย่างนี้เนี่ยไอตัวเซ็นเซอร์ที่พูดถึงเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงเหรอคะ
นี่ครับก็ ในทางการแข่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า ยู เอ็น พี Box ครับก็ก่อนที่เราจะไปติดเนี่ยก็จะมีเป็นกล่องแพ็กเกจใส่ครับเพื่อว่าป้องกันฝนกันแดด
คือเอาเจ้าตัวบอร์ดนี้ไปใส่ในกล่องอีกทีนึง
ใช่ครับแล้วก็เอากล่องเนี่ยติดตามต้นไม้เลยตามที่ที่มีประโยชน์ที่แบบว่ามีการเฝ้าระวังอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวกล่องข้างในเนี่ยก็จะมีประกอบด้วยบอร์ดตัวนี้ครับเป็น
ค่ะ
บอร์ดที่มีไมโครคอนโทรลเลอร์เป็นคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กครับซึ่งสามารถเขียนโปรแกรมได้พวกเราก็ต้องการเขียนโปรแกรมเข้าไปในนี้แล้วก็ในนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่เราก็ต้องเขียนโปรแกรมให้มันใช้งานเซ็นเซอร์นี้อย่างที่ได้กล่าวไปครับ
อืมก็คือนำโปรแกรมที่เราเขียนไปไว้ในบอร์ดนี้ให้มันนำข้อมูลของจากเซ็นเซอร์ไปใช้ประโยชน์ได้
ใช่ครับผม
ประมาณนั้นเนาะอ่าแล้วพูดถึงรัศมีในการทำงานของบอร์ดนี้สามารถทำงานได้ใกล้ๆมากขนาดไหนคะ
ก็ การสื่อสารของบอร์ดนี้นะครับใช้เทคโนโลยี LoRa ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ มีการรัศมีการสื่อสารเนี่ยไกลระดับ สิบถึงสิบสี่ กิโลเมตรได้เลยนะครับในพื้นที่ป่าแบบนี้ครับเทคโนโลยี LoRa เนี่ยคือเป็นการประหยัดพลังงานด้วยครับก็สามารถทิ้งไว้ในป่าได้เลยเป็นระยะเวลานานไม่ต้องคอยไปเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนถ่านอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ เรียกว่านอกจากยังช่วยรักษาผืนป่าแล้วยังช่วยลดพลังงานได้อีกเนาะก็ต้องถือว่าเป็นเยาวชนที่น่ายกย่องแล้วก็น่าเอาเป็นแบบอย่างมากๆเลยนะคะก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยให้เก่งๆยิ่งขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็เป็นทรัพยากรที่ดีของประเทศชาติเนาะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยให้ความรู้ด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ในวันแข่งเนี่ยผู้จัดงานนะครับก็คือไม่ไม่ให้อาจารย์ที่ปรึกษาเข้าไปยุ่งเป็นความสามารถของ นักศึกษาล้วนๆเลยครับในการแก้ปัญหาที่ที่เกิดในแต่ละวันแล้วก็ในการเรียนเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาทุกท่านน่าจะทราบนะครับว่าพื้นที่ป่าเนี่ย เป็นพื้นที่ที่กว้างมากทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยถ้าจะใช้กำลังคนเพื่อลาดตระเวนเพื่อป้องกันไฟป่าคนบุกรุกเนี่ยก็จะทำได้ยากลำบากแล้วก็ไม่ทั่วถึงนะครับทำให้เกิดช่องโหว่มากมายตัวเทคโนโลยีเนี่ยก็คือจะมาเสริมมาอุดช่องโหว่ตรงนี้มีไอเดียนะครับต้องการพัฒนานวัตกรรมขึ้นมาเพื่อความสนใจส่วนตัวหรือว่าแก้ปัญหาบางอย่างให้กับประเทศชาตินะครับอย่ารอครับถ้ามีไอเดียเริ่มวางแผนเริ่มลงมือทำได้เลยครับ
ได้ความรู้เพิ่มเติม แล้วก็เทคนิคบางอย่างจากอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆเพื่อนๆบางคนก็มีเทคนิคแปลกๆอะไรที่เราไม่รู้ไงครับ
ได้ทราบถึงปัญหาที่ผมแบบยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเออปัญหาแบบนี้ก็มีหรือว่าประสบการณ์ที่เกิดจากการทำงานจริงครับโดยที่ไม่สามารถหาได้ในห้องเรียนเป็นการทำงานร่วมกันกับเพื่อนทำงานกับทีมอื่นทำงาน ภายในใต้แรงกดดันอย่างนี้ครับ
ครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับเริ่มลงมือสร้างอะไรใหม่ๆนะครับการลงมือทำนะครับเป็นการที่เราสร้างประสบการณ์ได้ดีที่สุดนะครับ
มีประโยชน์ครับก็เหมือนเรามีตาทิพย์ก็มีคนคอยแจ้งเบาะแสเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับไม่มีการ กล่าวอ้างหรือว่าปั้นแต่งขึ้นมาได้นะครับถ้าถ้าพูดถึงว่าเอามาช่วยในการรักษาป่าเนี่ยเช่น ป้องกันการ ตัดไม้เนี่ยนะครับ ผมว่าได้ประโยชน์สูงมากแล้วก็ อาจจะดีมากก็คือว่าถ้ามันแจ้งเข้ามาว่ามีมีคนที่กำลังจะตัดไม้เราไปรวบตัวเขาก่อน ไปป้องกันไม่ให้ต้นไม้ต้นนั้นถูกโค่นไว้ก่อนอย่างนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จถึงแม้จะจับผู้ต้องหาไม่ได้ก็ช่างแต่ว่าต้นไม้ยังยืนต้นได้อยู่ไม่ถูกตัด
ค่ะการที่จะทำสิ่งดีๆให้กับโลกแล้วก็สังคมของเรานะคะไม่จำเป็นเลยว่าคุณจะต้องเป็นนักวิจัยค้นคว้าหรือว่านักกีฬาเสมอไปนะคะเพียงแค่คุณมีใจที่อยากจะทำดีเนี่ยคุณก็สามารถสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกของเราได้แล้วค่ะยกตัวอย่างเช่นพี่ๆกลุ่มนี้ค่ะ โครงการใครรักป่ายกมือขึ้นโดยกลุ่มทำด้วยใจระดมทุนซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตให้ผู้พิทักษ์ป่า หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสิบเก้า คน เป้าหมายเพื่อช่วยเหลือผู้พิทักษ์ป่าที่ไม่ใช่ข้าราชการและทำงานภายใต้ความเสี่ยงกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยอมรับว่ามีความพยายามในการดูแลเจ้าหน้าที่ที่พิทักษ์ป่าเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจอย่างเต็มที่โดยมีพิธีมอบกรมธรรม์ประกันชีวิตรอบแรกให้ผู้พิทักษ์ป่าจำนวน สี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า คนทั่วประเทศโดยมีตัวแทนรับมอบที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตก ทั้งนำเทคโนโลยีนะคะเข้ามาใช้เพื่อพัฒนาและเอื้อเฟื้อต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและยังทำให้เยาวชนรุ่นใหม่นะคะได้คิดได้ทำได้เรียนรู้เพื่อต่อยอดไปในอนาคตแต่ก็ไม่ได้ลืมใครไว้เบื้องหลังนะคะยังมีกลุ่มประชาชนที่คิดดีทำดีและห่วงใยทั้งสิ่งแวดล้อมและสังคมร่วมกันมอบสิ่งดีๆนะคะให้กับผู้ที่เสียสละคุ้มครองปกป้องผืนป่าเป็นการร่วมมือร่วมใจนะคะทำให้ประเทศชาติและสังคมของเรานั้นอยู่ดีมีความสุขซึ่งสอดคล้องกับนโยบายพัฒนาประเทศจริงๆเลยค่ะสำหรับวันนี้เวลาของเดินหน้าประเทศไทยไวทีนก็หมดลงแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ